ก็สวัสดียามเช้าครับผม วันนี้จะมาทำการ เพาะ ต้นกล้าผักครับผม เนี่ยผม วิธีการก็คือ หากล่องพลาสติกครับผม มาแล้วก็ทิชชู่ครับ ม้วนม้วนทิชชู่แล้วก็ พรมน้ำให้ชุ่มครับผม เสร็จแล้วก็โรยเมล็ด ผักลงไปครับผม อันนี้จะเป็นผักคะน้าผม เป็นคะน้าเห็ดหอมครับผม ผมจะทำการ เพาะเมล็ดในกล่องพลาสติกก่อนนะผม ให้มันงอกก่อนแล้วค่อย เอาไปลงโฟมครับผม อันนี้เราจะปลูกผักคะน้าแบบไฮโดรนะครับผม นี่ เราต้องผมจะทำวิธีนี้ครับผม อันนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งครับ ก็ทำเหมือนกันครับผม แล้วก็ทำการปิด ทำการปิดนะครับ ปิด ปิด แล้วก็พรมน้ำครับ พรมน้ำทิ้งไว้จนกว่า มันจะงอกครับผม พอมันงอกแล้วเราค่อยเอามาลงโฟมครับ พรมน้ำไว้ครับ เสร็จแล้วปิดฝาครับ ปิดฝาครับ ปิดฝา เหตุผลที่เราต้องทำอย่างนี้ครับผม เพราะว่าบางครั้งครับผม เวลาที่เราซื้อเมล็ดผักมาแล้วครับผม บางทีมันไม่งอกครับผม ผมจะให้ดูเมล็ดผักที่ผมซื้อมา อันนี้จะเป็นผักสลัดนะผมซื้อมาแล้ว ผมเพาะไว้ มันไม่งอกสักเมล็ดเลยครับผม น่าจะเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์มันไม่ดีครับ อันนี้มันงอกครับ อันเนี้ยก็คือ อันนี้จะเป็น กรีนคอสครับผมเนี่ย ให้มันงอกอย่างนี้ก่อนครับผมเนี่ย แล้วเราค่อย เอาลงโฟมครับผม อันนี้งอกเนี่ยครับผม เดี๋ยวไปดูอันที่มันไม่งอก อันที่มันไม่งอกก็จะเป็นอันนี้ครับ นี่ นี่เพาะมาประมาณ ห้า หก เจ็ด วันแล้วครับผม มันก็ยังไม่งอกเนี่ย จนมันเน่าแล้วผม นี่ผมกำลังจะบอกทุกคนนะว่า ก่อนที่เราจะเอาเมล็ดลงโฟมนะผม เราควรจะเพาะในกล่องพลาสติกก่อนครับ เพื่อจะดูว่าเมล็ดไหนงอกเมล็ดไหนไม่งอกครับผม แล้วเราให้เลือกเมล็ดที่งอกไปลงโฟมครับผม มันจะได้ไม่เสียเวลาเราในการที่จะเอาเมล็ดลงโฟมเลยครับผม แล้วสุดท้ายเมล็ดนั้นมันก็ไม่งอกครับผม เรามาดูนะครับที่เพาะไว้ นี่ อันนี้ก็จะเป็น butterhead นะผมเพาะไว้ก็คือเราเลือกเฉพาะเมล็ดที่มันงอกแล้วก็ มาใส่โฟมครับผม เนี่ย อันนี้ก็จะช่วย ให้เราไม่ต้องเสียเวลาในการที่จับเมล็ดที่มันไม่งอกลงไปในโฟมครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะผมว่า ประมาณอีก สองสาม วันนะผม ไอ้สอง สองอันเนี้ยมันจะงอกไหม เดี๋ยวเราจะไปใส่ ตู้เย็นครับผมทิ้งไว้หนึ่งวัน แล้วพรุ่งนี้ก็มาแกะดูอีกทีครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ก็สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปสองวันแล้วผมหลังจากที่เราเพาะเมล็ดนะผม จะเห็นว่า อันนี้เริ่มงอกแล้วครับเนี่ย เริ่มงอกแล้วผมแต่ว่าอันนี้ยังยังไม่งอกนะผม เดี๋ยวรอดูกันต่อไปครับผม อันนี้ก็จะเป็น กวางตุ้งครับ ก็เริ่มงอกแล้วผ่านไปสองวันเพราะในวันที่ยี่สิบวันนี้วันที่ยี่สิบสองครับผมก็เริ่มงอกแล้ว เดี๋ยวรอให้มัน มันโตกว่านี้ครับผมเดี๋ยวเอาลงโฟมครับผมตอนนี้ก็คือไซส์มันยังเล็กอยู่ครับ เนี่ย เดี๋ยวรอให้มันโตเดี๋ยวเย็นนี้ครับผมหรือไม่ก็ พรุ่งนี้ครับผมน่าจะเอาลงโฟมได้ครับผมเนี่ย เดี๋ยว อัปเดตอีกทีพรุ่งนี้ครับ อันนี้ ก็จะเป็นเมล็ดผักนะครับผม ที่เพาะใน กล่องพลาสติกได้ประมาณ สองวันสองวันครึ่งครับผม ผมเพาะไว้ วันที่ยี่สิบครับตอนเช้าอันนี้ก็วันที่ยี่สิบสองตอนกลางคืนแล้วผมก็ประมาณสองวันครึ่งครับผม จะเห็นว่า มันเริ่มงอกแล้วผม อันนี้มันเป็น กวางตุ้งนะครับผมเมล็ดกวางตุ้ง ก็ ผมก็จะเพาะให้มันงอกประมาณนี้ครับผมเนี่ยประมาณนี้ผมถึงจะเอามันลงโฟมครับผมปลูกไฮโดรครับผม เดี๋ยวไปคีบให้ดูตัว เนี่ยประมาณนี้ เห็นไหมครับ ไม่โฟกัส เนี่ยผมประมาณนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยประมาณนี้ ถึงจะเอาลง ลงโฟมนะผมก็สังเกตว่า อัตราการงอกมันค่อนข้างสูงนะผมเนี่ย อัตราการงอกโอเคแล้วผม จริงก็ทิ้งไว้อีกสัก คืนหนึ่งก็น่าจะยาวกว่านี้น่าจะหยิบง่ายครับผม ถ้าเราปล่อยให้มันงอกแล้วก็ลงโฟมมันเนี่ยหนึ่งก็คือมันหยิบง่ายด้วยครับผมสองก็คือมันมันงอกร้อยเปอร์เซ็นต์เราไม่ต้องไปลุ้นนะว่ามันจะ มันจะงอกหรือเปล่าอ่า อันนี้โฟมที่เตรียมไว้ผมอันนี้ก็จะเป็น ที่เพาะไปแล้ว แล้วมันโตแล้วฝั่งนู้นก็ใส่ฝั่งนู้นครับแล้วก็ เตรียมไว้ คืนนี้ก็ เอาตัวนี้ครับ เอาตัวนี้ให้เสร็จได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะผม ก็ยังพรุ่งนี้ยังได้อีกวันหนึ่งครับผมมันคิดว่ามันน่าจะไม่ยาวเกินไป คงจะไม่ยืดครับผม ก็ได้อยู่